โอเคครับผมแชทก็ขอสวัสดีช่องแชททุกคนอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับ WinThaWalk นะครับผมแชทนะครับแชทวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับการปรับกราฟิกนะครับการปรับการตั้งค่าในเกม Black Desert Online เพื่อให้ได้ frame rate นะครับผมที่ดีที่สุดนั่นเองครับผมไม่ว่าจะเป็นการปรับนะครับผมกราฟิกเอฟเฟกต์ skill นู่นนี่นั่นเดี๋ยวเป็นยังไงวันนี้มาดูกันนะผมแต่ว่า นะครับอีกเช่นเคยสำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมแชทไม่รู้จะเติมร้านไหนนะครับผมแชทอยากอุดหนุนพี่วินทานะครับผมจัดไปเลยครับแชทต้องจูนบิโกเท่านั้นครับ
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก
มาในส่วนของการตั้งค่าเกมนะครับผมก็ผมจะขอ บอกรวมๆเลยนะครับผมเนื่องจาก ประสบการณ์การเล่น 5 ปีของผมเนี่ยผมก็พยายามที่จะรวบทุกอย่างมาให้แชทแล้วนั่นเองครับผมในส่วนแรกที่เราจะพูดถึงนั่นเนี่ยครับเราจะพูดถึงนะครับผมโอเคการมาตรงนี้ก่อนในการตั้งค่าหน้าจอแล้วก็การตั้งค่าคุณภาพครับผมการตั้งค่าพื้นผิวเนี่ย นะครับผมโดยปกติถ้าเอฟเฟกถ้าสเปคคอมปานกลางในยุคนี้นะครับผมแชทเขาจะปรับกันที่สูงครับผมแล้วก็ทางด้านของกราฟิกเนี่ยเลือกปรับตามที่สะดวกเลยแต่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันเป็นต่ำมากและก็ต่ำนะครับผมโอเคแต่ point ของวันนี้เนี่ยที่ผมอยากจะมาสอนแชททุกคนเนี่ยคือการ upscale ครับผมแชทด้วยกับเทคโนโลยี AMD FSR ครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการใช้ AMD FSR เนี่ยเขาจะบังคับให้คุณใช้ Remaster ถูกไหมครับโอเคทีเนี้ยสิ่งที่ผมจะมาสอนแชททุกคนในวันนี้เนี่ย ผมจะมาสอนถึงวิธีการที่ว่าจะใช้ AMD FSR ยังไงนะครับผมแชทโดยที่เราใช้กราฟิกนะครับทางด้านของ very low หรือว่าต่ำมากหรือต่ำหรือสูงสูงมากอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ remaster นะครับผมแชทโอเควิธีทำนะครับผมแชทคุณจะเล่นภาพไหนอยู่ผมไม่ดูนะโอเคแต่วิธีทำคือคุณกดมาที่ภาพ remaster ก่อนนะครับวิธีคือคุณกดมาที่ remaster ก่อนนะครับผมแล้ว ถ้าคุณใช้ AMD FSR อยู่หลังกดเลือก remaster เนี่ยให้มากดที่ not apply หรือว่าไม่ใช้งานก่อนครับโอเคขั้นตอนที่2ครับคุณมากดที่ upscale ครับผมแล้วกดใช้งานนะอย่าลืมกดใช้งานนะครับเลือก upscale นะ เลือก upscale นะแชทแล้วกดใช้งานครับขั้นตอนที่3ครับแชทเอาเมาส์มาคลิกที่ AMD FSR ครับตรงนี้1คลิกนะ แต่นะครับผมแชทแต่นะ แต่ อย่ากด apply หรือ confirm นะครับ คลิกพอให้มันอยู่ที่ ultra นะครับ แล้วเลื่อนขึ้นข้างบนนะแชทแล้วมาเลือกกราฟิกที่เราต้องการใช้นะครับผมแชทก็แนะนำเป็น very low นะครับ เนื่องจากค่าเหมาะสมเนี่ยแชทบางคนอาจจะเคยเห็นผมใช้บ้าง แต่ว่ามันต้องไปตั้งค่าทางด้านของ NVIDIA Profile Inspector ข้างนอกช่วยนะครับผม มันถึงจะมีสูตรการตั้งค่าที่ทำให้ค่าเหมาะสมเนี่ยหลุด ค่อนข้างน้อยนะครับผม แต่ก็ยังหลุดบ่อยอยู่นะครับ แต่ก็ น้อยกว่ามากถ้าไปปรับแล้วนั่นเอง เดี๋ยวผมมาสอนวันหลังครับแชท โอเค เรามาเลือกที่ ต่ำมากหรือต่ำนะครับผมแชท โอเค พื้นผิวเป็นสูงนะ ขั้นตอนถัดไปคุณนะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็กด apply ได้เลยครับ แล้วก็รอครับผมแชท พอมาแล้วเราก็ confirm เลยครับผม นะครับผม คุณจะเห็น frame rate ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ โอเค อันเนี้ยถ้าเทียบจาก Remaster มันเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่แล้วครับ แต่ผมจะให้คุณเทียบกับนะครับการเลือกภาพต่ำหรือว่าต่ำมากนะผมแชทแบบที่ไม่ใช้ FSR ตรงนี้กับใช้คุณลองไปเทียบ frame rate ดูนะครับ มันจะต่างกัน มันจะต่างกัน บางคนอาจจะต่างไม่มาก แต่ส่วนใหญ่ที่เขาปรับกันจะได้ 30ถึง40 เฟรมครับแชทบางกรณีที่ผมเคยถามบางคนได้เหวี่ยงไป 50 เฟรมเลยนะ อันนี้ทั้งนั้นก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นอยู่กับตรงไหน หรือว่าอะไร แต่ว่ามันได้ frame rate เพิ่มขึ้นแน่นอนครับแชท โอเคครับผมแชทแล้วก็ทีนี้ทางนั้นเนี่ยการปรับภาพแบบนี้เนี่ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวเลยครับแชทข้อดีในการเพิ่ม frame rate ที่ได้ขึ้นมาเยอะมากๆเนี่ยมันไม่มีข้อเสียอะไรเลยครับยกเว้นข้อเดียวครับแชท นะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าข้อเสียคืออะไรเนี่ยเวลาคุณโดดลงบ่อนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่คือข้อเสียของการปรับภาพแบบนี้ครับแชทเมื่อคุณโดดลงบ่อครับผม แล้วเราไปโผล่อีกที่ที่หนึ่งเนี่ย มันช่างจ้าซะเหลือเกินนะแชทเห็นไหม ภาพจะสว่างมากครับผม ซึ่งมันเป็นบั๊กนั่นแหละของการปรับแบบนี้ซึ่งวิธีแก้ครับแชทคืออย่างนี้ครับ ให้คุณเลือก full screen นะกด apply พอแล้วคุณก็กด cancel ออก มันก็จะกลับมาปกตินะครับผมแชทก็เป็นทุกครั้งที่โดดบ่อผมแต่แลกกับ frame rate ที่เพิ่มขึ้นมาแบบมหาศาลเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่ากว่ามากๆครับผมแชท นะครับในส่วนถัดไปที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คือนะครับทางด้านของการนะครับ อันนี้ช่างมันนะทางด้านของการปิดตรงนี้หมดเลยนะผมแชทก็จะช่วยนะครับเพิ่ม frame rate ได้ดีนะครับผมไม่ต้องเปิดอะไรทิ้งไว้เลยนะโอเคในส่วนถัดมานะครับผมก็คือการ ตั้งค่าความโปร่งใสของ skill นะผมยิ่งปรับให้มันต่ำนะแชท frame rate คุณก็จะเยอะขึ้นนะเนื่องจากมันไม่ต้อง แสดงผลพวกแสงสี skill หรือว่าไฟเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับผมก็จะช่วยเพิ่ม frame rate อีกเช่นเคยครับผมแล้วก็ทางด้านของ optimization นะครับอันบนสุดนะแชทมาเลือกที่ optimization ตรงนี้ก็สำคัญนะผมคนไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับผมมันคือการปรับที่ว่าถ้าสมมุติมันเกมมันจับแล้วว่าณตอนนั้นเนี่ย frame rate คุณลดลงมาต่ำหรือว่าเป็นสเกลที่คนเยอะเนี่ยแล้วคุณปรับตรงเนี้ยปุ๊บนะให้คุณลากขวาครับผมหรือลากตามความต้องการของคุณว่าคุณจะให้ความสำคัญไปที่เอฟเฟกหรือว่า frame rate นะผมถ้าในคลิปนี้เราสอนการนะครับเพิ่ม frame rate ดังนั้นเราจะลากขวาสุดครับผมลากซ้ายจะเป็นให้ความสำคัญกับ skill นะครับแชทแต่ก็อาจจะทำให้ skill บางลงบ้างแต่จะไม่บางสุดเท่าอันขวาครับแชทอันขวาเนี่ยคุณลองไปเล่นสนามแดงหรือ war ก็ได้คุณลองเปิดดูนะแล้วคุณลากขวาสุด มันจะปิดเอฟเฟกต์ skill จนไม่เห็นอะไรเลย อย่างบางคนเคยเห็นพวกพายุฮัสซินใช่ไหมครับพายุฮัสซินกงจักซออะไรพวกเนี้ยถ้าคุณกดเปิดตรงเนี้ยครับแล้วลากขวาสุดมันจะไม่เห็นเลยครับมันจะไม่เห็นอะไรพวกนี้เลยนะครับแล้ว frame rate คุณก็จะเยอะขึ้นด้วยเนื่องจากมันไม่ต้องไป render ไอ้เจ้าตัวพวกเนี้ยนะครับผมอะไรก็แล้วแต่แล้วช่วยลดเอฟเฟกต์ skill ทั้งของเขาและของเราให้มันบางแบบมากๆแทบจะไม่เห็นอะไรเลยครับแชทแล้วส่วนสุดท้ายครับผมแชทที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการ crop ภาพนะครับผมแชทก็คือโดยแรกเริ่มเดิมทีเกมจะให้มาอยู่อย่างนี้นะ ยิ่งคุณเวลาปรับนะแชทให้ปรับบรรทัดล่างนะครับผมให้ปรับบรรทัดล่างส่วนใหญ่เขาจะปรับกันประมาณนี้ครับให้มัน crop มานิดนึงนะครับเราการ์ดจอก็จะไม่ต้อง render ในส่วนนี้นะมันก็จะทำให้ frame rate เพิ่มคุณสังเกตได้นะ frame rate เพิ่มเยอะมากส่วนตัวผมเล่นอันนี้ครับใน PVP เนื่องจากจะทำให้คุณเห็นซ้ายขวานะครับได้กว้างขึ้นนั่นเองครับแชทแล้วก็ส่งผลในบางอาชีพบางอาชีพก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะแชทก็ลองดูว่าผมว่าคุณชอบแบบไหนบางคนก็บอกว่าเล่นแบบนี้แล้วโฟกัสไม่ได้นะผมเนื่องจากมันไกลมากนะก็กลับไปเล่นแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็จะเป็นการ crop แบบกลางๆที่คนเขาจะ crop กันนะครับประมาณนี้ครับผมแชทก็นะผมใครที่ทำแล้วได้ frame rate เยอะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงครับแชร์ให้เพื่อนที่คอมอาจจะไม่ได้แรงมากนะผมอยากจะอัพคอมลองปรับแบบนี้ดูก่อนนะแชทอาจจะได้รับ frame rate ที่ดีขึ้นนะครับผมแล้ว frame rate ที่มากขึ้นกว่าเดิมแบบที่ไม่ต้องไปอัพคอมเสียเวลาเสียตังค์เลยนั่นเองนะแชทก็นะครับผมแชท คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสำหรับใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ก็นะอยากร่วมสนับสนุนกันใน stream Twitch นะครับผมหรือว่าเม้นดันกดไลค์กดแชร์นะครับผมได้เหมือนกันนะแชทขอบคุณทุกคนมากครับผม คลิปหน้า จะเป็น montage หรือว่าเป็นสอนปรับหรือ PVP Talk อะไรก็รอติดตามกันครับแชทสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะผมเจอปืนนะแชท